เขาสองลูกนะครับด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ นี่นะครับระหว่างการเดินทางไปจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไป วัดถ้ำเสือ แล้วก็จะไปดู ต่อด้วย โครงมนุษย์ยักษ์ ถ้าได้เข้าไปดูนะ
จัดเลยจ้าเมียจ๋า
ไม่รู้
จัดหนักเลย
เขาปิดหรือเปล่าถ้าไม่ปิดก็จะได้เห็นกันนะคะ โอเค
แล้วไงต่อคะ
ก็เดี๋ยวเอาไว้ดูที่ถ้ำเสือเลย
แล้วไงต่อคะ
ไงต่อ
เมื่อเข้ามาถึงนะครับของวัดถ้ำเสือนะครับเขาก็จะมี จุดคัดกรองนะครับตั้งแต่แรกนะครับเพื่อ รองรับมาตรการโควิดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของวัดถ้ำเสือ อันนี้เป็นกลุ่มของครอบครัวนะครับของผมนะครับที่มานะครับกลุ่มอะไรครับ
กลุ่มอะไร
กลุ่มลุงตู่ไง
กลุ่มลุงตู่
โอ้ยกลุ่มลุงตู่สำหรับท่านที่จะมาวัดถ้ำเสือนะครับตอนนี้ ช่วงนี้นะครับก็ต้องมีสวมแมสนะครับไม่งั้น ทางวัดเขาไม่ให้เข้านะครับสำหรับผู้ชายนะครับก็ กางเกงขาสั้น ที่สุภาพก็ยังพอเข้าได้นะครับสุภาพสตรีนะครับ พวกเสื้อเกาะอกเสื้อกล้ามเกงขาสั้นนี่ทางวัดเขาห้ามนะครับก็แจ้งไว้เผื่อทราบนะครับนี่ครับแล้วก็วัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ เขาก็จะมี ลิงเจ้าที่อยู่นะครับเนี่ย ชม นะครับนี่ ตอนนี้น้องลิงร้อนนะครับนี่ลงมาเล่นน้ำกัน นะครับแล้วก็เขาก็จะขึ้นไป เนี่ยบนถ้ำของเขานะครับด้านบน เนี่ย ถือกระบอกมาด้วยเนี่ยมาขอไล่ลูก เนี่ยครับ อยู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับนี่ครับเมื่อนักท่องเที่ยวทั้งหลายครับมาถึง บริเวณวัดถ้ำเสือนะครับเขาก็จะมากราบไหว้สักการะนะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับบริเวณนี้ แล้วก็ นี่ ถือไป
ไปบ้านก่อนจุดก่อนจุดเทียนตรงไหนโน่นธูปเทียนจุดไหน
เนี่ยครับ ก็จะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมกัน
เนี่ยเทียนโซยะ
นะจุดเทียนโน่นโน่นโน่น
จุดเทียนแล้วก็มาปักตรงนี้นะลูก
เนี่ยครับเมื่อเสร็จแล้วก็มาจุด นะครับธูปเทียนนะเพื่อเตรียม ไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
แบบไม่ ให้มันเท่ากันก่อนเอาธูปให้เท่ากันก่อน
นี่ครับกระถางที่ปักธูป นี่คือความงดงามนะครับของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เมื่อมาไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่จะไปขึ้นบนยอดเขาเพื่อไปสักการะ นะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็ ต้องขึ้นบันไดเนี่ยครับ แล้วก็จะมีทางขึ้นนะครับ ถ้าเป็นขั้นบันไดเนี่ยก็ประมาณ 1,300 กว่าขั้นนะครับ สีภรรยาก็กินนะครับเนี่ย
ร้อนค่ะ
สั่งอะไร
สับปะรดพริก
นี้สับปะรดนะครับ
แล้วก็
แล้วก็ลูกชีส
น้ำแดง
น้ำแดงราดนมไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่เบาหวานมั้ง โอ้โซยาก็ไปสิแม่เอาน้ำแข็งไปให้กินในรถเนี่ย
นี่ดูกรรมวิธีนะครับเนี่ย ใส่ถ้วยให้น้ำแข็งออก ป๊าบ นี่ใส่น้ำหวานเข้าหน่อยน้ำเชื่อม ต่อด้วยน้ำแดง
แล้วส่วนผสมมันไม่พอ
น้ำแดงเยิ้มๆฉ่ำๆนี่ฟ้าบเขาให้ ต่อด้วยนม
ได้แบ็คแมน ไอ
นี่นะครับ นี่แม่ค้า
ได้แบ็คแมน
หยิบหลอดยิ้มหนึ่งที
สามถ้วย
อร่อยครับหวานห่อ <laughs> ตอนนี้เราออกมาจากวัดถ้ำเสือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เขาขนาบน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆนะไป ดู กระดูกยักษ์นะครับแต่ไม่รู้เขาจะเปิดเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
ไม่ได้บัก
ตอนนี้เราได้เรือแล้วนะครับไปเขาขนาบน้ำ ก็ เขาจะพาเราไป2จุดนะครับคือที่เขาขนาบน้ำนะครับก็ไปดู กระดูกยักษ์นะครับ แล้วก็ไปกระชังปลาอีกที่หนึ่ง นะครับนี่พร้อมสมาชิก แวบนี่นะครับ เดี๋ยวเราชมวิวกันดีกว่า สำหรับท่านที่มาจะไปชมนะครับ เขาขนาบน้ำเนี่ย ก็มาได้ที่ตรง เขาเรียกอะไร ลานภูดำหรือว่าอะไรท่าเรือเจ้าฟ้าอะไรเนี่ยแหละ นะครับ ที่เดียวกัน นะครับเขาก็จะมีเรือไว้คอยบริการนะครับ สามารถติดต่อได้ เนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นป่าโกงกางนะครับ หรือว่าป่าชายเลน ด้านหน้านะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เนี่ยเขาสองลูกนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เนี่ยแหละครับคือสัญลักษณ์ของเมืองกระบี่นะครับ ที่เรียกว่าเขาขนาบน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอันนี้เป็นจุดแรกใช่ไหมครับ กระดูกยักษ์ เป็นถ้ำอะไรครับเนี่ย
เป็นถ้ำนี้ครับ เป็นถ้ำมนุษย์โบราณ แล้วเขาขนาบน้ำแล้วก็มีเขามาถ่ายทำหนังด้วย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของกระบี่ครับผม
อ๋อเป็นถ้ำมนุษย์โบราณ
ครับผม
แล้วก็มีเขามาถ่ายทำนะครับ หนังด้วย ก็เดี๋ยวเราจอดเรือเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไป ชมด้านในกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงด้านในครับบริเวณเขาขนาบน้ำนะครับ นี่คือตัวเขานะครับ อันนี้คือฝั่งขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือ นี่ที่เป็นเขาลูกนู้นนะครับ นั่นคือฝั่งซ้าย เดี๋ยวจุดที่เราจะเข้าไป ชมกระดูกยักษ์นะครับ คือบริเวณด้านฝั่งนี้นะครับ ด้านขวา
57
57 ขั้น นี่นะครับ
ถอดแมสเลยลูกหายใจ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดนี้ ไปนะครับ มีทั้งหมดประมาณ ไม่ประมาณแล้วครับ57 ขั้นไปกันครับผม ท่านกำลังรับชมรายการท้าพิสูจน์ นี่นะครับ อันนี้คือถ้ำ ฮะที่นี่มีงูเห่าเหรอ เสียงงูเห่า ขู่ฟ่อๆเลย อันนี้คือถ้ำจริงนะครับ เนี่ย ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่อันนี้คือถ้ำจริง ของเขาขนาบน้ำนะครับ นี่คือ ประติมากรรมธรรมชาตินะครับเนี่ย เนี่ยครับหินงอกหินย้อย ปฏิมากรรมธรรมชาติ
ของจริงป่ะเนี้ย
เปล่าเขาบอกว่าทำมาจากอย่างนี้ เอาถ่ายพยาจากกระดูกไว้ที่ไปโชว์เพื่อน มานี่ไหนคีมานี่ ตรงไหนเห็นแสง พยายืนเร็ว
จุดนี้นะครับคือจุดที่เขามีการ แสดงนะครับ อันนี้คือพวกฟันพวกเขี้ยวของ
พยาหันหน้าไปหาพี่
มนุษย์ยักษ์นะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับคือภาพของ กระดูกยักษ์นะครับที่กำลังจะได้รับชมต่อไป
ทำเหมือนนะ
นะครับ ตามรับชมกันนะครับนี่
จะลอง นี่ดูในอื้อเดี๋ยวเผื่อมันเหมือนมากเลย
นี่เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับกระดูกยักษ์
ทีมถ่ายก็เล่นด้วย
ก็อันนี้ผมดูแล้วเนี่ย
เห็นปะ
นะครับความสูงน่าจะสักประมาณสัก10 เมตรนะครับเนี่ย นี่นะครับต้องบอกว่า ใหญ่มากๆนะครับนี่ เขามีไม้เมตรให้ดูนะครับนี่อันนี้ไม้เมตรด้านซ้ายมือ นะครับ เนี่ย นี่ความยาวกระดูกขานะครับ สูงประมาณร่วม10 เมตรนะครับเนี่ยผมว่า เดี๋ยวเราพาไปชมกระดูกถ้ำกันต่อนะครับส่วนนี้ครับเป็นมุมจำลองครับของให้เห็นว่าใน เมื่อก่อนสมัยสงครามโลกเนี่ยได้มีฐานญี่ปุ่นนะครับ ได้ขึ้นทัพมาแล้วก็มาอยู่ในประเทศไทย นะครับนี่แล้วก็มาอาศัยอยู่ในถ้ำ
Okay.
เนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นระดับนายพลครับเนี่ย ครับที่บอกว่าฐานญี่ปุ่นคือเนี่ย บริเวณบนหมวกนะครับเขามีสัญลักษณ์นะครับเนี่ยนี่คืออาทิตย์อุทัยนะครับเป็นธงชาติ ของญี่ปุ่นในสมัยก่อน นะครับ เขาก็มีความเชื่อนะครับว่าเขาเอาสมบัติเนี่ยมา ซ่อนเอาไว้ใน ถ้ำของในที่ประเทศไทยนะครับในสมัยสงครามโลกนะครับก็ตอนนี้เราเดินทางออกมาจาก ถ้ำขนาบน้ำแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเรา จะไปไหนต่อก็
ดูเรือน้อย
<sighs> รอชมกันต่อนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่
กระชัง
กระชังปลานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเขาเลี้ยงปลากัน
เขาเลี้ยงหรือว่า
ผมพามาชมปลานะครับเนี่ย
ไอ้ป้าหมอ
อันนี้ปลาเขาเรียกว่าหมอทะเลนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ปลาหูช้าง
เอาหมอ
อ๋อปลาหูช้าง อันนี้ปลาหูช้างนะครับเนี่ย
หมอทะเล
ตัวเขาก็จะเป็นแบนนะ
เขามีโรงพยาบาลอยู่ใต้ทะเลปะ
เนี่ย นี่
รอเหยื่อก่อน
อันนี้เขาว่ายมาใกล้ๆเพราะว่าอันนี้เขาน่าจะเชื่องระดับหนึ่งนะครับเขาจะมาทานอาหารนะครับ มากินอาหารเนี่ยปลาหูช้าง เนี่ย
เนี่ยบ่อนี้ใหญ่
เนี่ยเห็นไหมเห็นกระดงไหมเนี่ย
แล้วปลาลีหมาไป
ปลาหูช้าง ตอนนี้นะครับอาหารของพวกเรามาแล้วนะครับเนี่ย มื้อนี้ก็เป็น ปลาเก๋าทอดกระเทียมนะครับเนี่ยอันนี้เป็นปลาหนึ่งตัวนะครับอันนี้ครึ่งหางนะครับอันนี้เป็นปลาเก๋าทอดกระเทียมพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ส่วนนี้เป็นแกงส้มยอดมะพร้าวกับปลาเก๋านะครับก็คือเป็นครึ่งหัวนะครับเนี่ย ส่วนหัว เนี่ยครับก็เป็นสไตล์ของภาคใต้นะครับ ส่วนนี้คือ ยำทะเลนะครับเนี่ยก็สารพัด นะครับ ส่วนนี้ไข่เจียวแหว่งไปแล้วนะเนี่ยอันนี้ของเด็กน้อยครับเนี่ย
ไหนไหน
ของเด็กน้อย เนี่ย
ระยะกินข้าวเดี๋ยวจะได้ขับรถกลับ
ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอจัดการกับ สิ่งเหล่านี้ก่อน เดี๋ยวท้องอิ่มแล้วเราเดินทางต่อนะครับ
โอ้แกงส้ม
ระวังอย่าเหยียบอะไรเขาแล้วเนี่ย แกงส้มมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราเดินทาง ไปที่ท่าขึ้นต่อนะครับ
แม่ไปบ้านพี่ไหม
ไป หลับแล้ว ยังไม่ถึงนครเลยหลับกันแล้ว
สมาชิก XMAX Story
หลับกันแล้ว
หลังจาก โหยมา3 วันติด นี่นะครับระหว่างการเดินทางไปจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ก็เจอฝนนะครับต้องบอกว่าหนักมากนะครับ มองทางก็ ในกล้องอาจจะเห็นนะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยต้องบอกว่า ขาวโพลนเลย แทบมองเส้นถนนไม่ค่อยเห็น ตอนนี้ก็ใช้ความเร็วไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ยสำหรับการเดินทางก็ต้องเจอ ปัญหาและอุปสรรคนะครับ ก็ถ้าเราไหวก็ไปตามเป้าหมายนะครับแต่ถ้าไม่ไหวยังไงก็ ถ้ามันอันตรายก็ หาที่จอดก่อนดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย แต่ตอนนี้ผมยังไปไหวนะครับก็เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้ความเร็วตาม ที่เหมาะสมแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันครับ นี่นะครับพอดีวันนี้มา บ้านของคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนลูกชายนะครับเนี่ย อันนี้คือ กล่องนี้คือผึ้งนะครับเนี่ยเขาเลี้ยงผึ้งไว้ เดี๋ยวผมพาไปดูสวนยางดีกว่า นี่ ข้างหน้านี่คือสวนยางนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่คือที่เขากรีดยาง เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับเนี่ย นี่นะครับที่เขากรีดยาง เขาก็จะมี รางตรงนี้เสียบเอาไว้ แล้วก็เขาจะกรีดตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยกรีดไล่ลงมานะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือรอย แล้วยางก็จะไหลตรงนี้แล้วก็หยด ลงใน อันนี้ถ้วยนี้ แล้วเขาก็ถึงเวลาเขาก็จะรวบรวมถ้วยเหล่านี้เทใส่ ภาชนะใหญ่นะครับแล้วก็เก็บไปขายต่อ เนี่ยครับ นี่คือสวนยางทั้งหมด อันนี้คือผึ้งนะครับเนี่ย ผมไม่เห็นใกล้ๆนี่หน่วยกล้าตาย แต่อันนี้เป็นผึ้งเลี้ยงนะครับเนี่ย นี่คือผึ้งเลี้ยงเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือผึ้งเขายังมีทางเขาออกอยู่ครับเนี่ย เขาก็ไปเอา พวกน้ำหมงน้ำหวานจากเกสรดอกไม้แล้วก็กลับมาทำรังนะครับ ส่วนนี้คือมังคุดนะครับเนี่ยมังคุดใต้มังคุดกระบี่ นี่ ที่เห็นอยู่นี่คือดอกมังคุดนะครับเนี่ยออกดอกกำลังออกลูกแล้ว นี่นะครับเต็มเลย เนี่ย ครับ อันนี้คือดอกมังคุดนะครับเดี๋ยวเขาก็ พอกลีบเริ่มหายเดี๋ยวเขาจะเริ่มเป็นลูกแล้ว นะครับเนี่ยอันนี้คือต้นมังคุด ส่วนต้นนี้นะครับคือ มะม่วง หิมพานต์นะครับนี่คือลูกของเขา
อะไรวะเปิ้ล
เดี๋ยวผมพาไปดูลูกที่ ใช้ได้แล้วนี่ นะครับมะม่วงหิมพานต์ใกล้ๆ เดี๋ยวพาไปชมลูกที่ เขาเก็บกันนะครับเนี่ย
เนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ยเม็ดเนี่ย ใช่
นี่นะครับ เขาไม่ได้กินตรงลูกสีเหลืองนะครับเนี่ย ที่เขากินคือ เขากินตรงเม็ดนี้เนี่ย อันนี้ผมขออนุญาตครับเด็ดหนึ่งลูก อ้ายล่วงเลย
อืมสวยมากเลยอ่ะมีหมอกบนภูเขาด้วยอ่ะ เส้นทางนี้สวย
อันนี้คือเส้นทางที่ไปอำเภอสิชลนะครับเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปวัดไอ้ไข่กัน นะครับ
โอ้ยสวนเลยค่ะพี่น้องอุ้ยสวยอ่ะ
เห็นไหมครับหมอกบนยอดเขาอ่ะ นะครับตลอดแนวเลยเนี่ยที่นี้ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 นนะครับเนี่ย มีฝนเล็กน้อย เนี่ย
มันเป็นไอที่ขึ้นมาจากเขานั่นแหละโบ
ภาคใต้ก็มีหมอกนะครับ สวยมาก
สวยจริงๆได้อยู่บ้านแบบนี้สวยจัง
นู่น
ย่าเห็นหมอกมันสวยเลยอะ
ตอนนี้ด้านบนหมอกบังภูเขาหมดแล้วนะ
โอ้ยะ ระวังระวังมีรถผ่านมา ยิ่งใกล้ยิ่งสวย เอาใกล้ก่อน สวยมากสิ อืม เสียงธรรมชาติอะไรเนี่ย
ช่วงนี้ภูเขา มีฝนตกนะครับภาคใต้ยังเป็นภูเขาที่ บริบูรณ์ด้วยสีเขียวนะครับเนี่ย
สิ
ภาคใต้ก็ฝนตกเขาเรียกฝน8แดด4นะครับก็คือ1ปีเนี่ย จะเจอฝนสักประมาณ8เดือนแล้วก็จะมีแดดประมาณ4เดือนเขาเลยเรียกว่าฝน8แดด4จบทริปนะครับสำหรับวันที่4เดี๋ยวขอตัวเข้านอนก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันที่5นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม